วันนี้ผมได้ขาตั้งไมค์มาครับ ทำไมถึงต้องมีขาตั้งไมค์เพราะว่าขาตั้งเดิมที่แถมมากับเจ้า Altron เนี่ยมันเตี้ยนะครับ ผมเอามาใส่ให้กับตัว Shure อยู่ ก็รวมๆแล้วรวมไมค์ด้วยสูง ยี่สิบ เซนนะครับ ซึ่งมันห่างจากปากพอสมควร ได้ไมค์ตัวเนี้ยมันไม่ไวนะครับ แต่ว่าไอ้เจ้าเนี้ยมันก็แขนที่จับเนี่ยมันผูกกับ Altron อยู่นะ เออ ผมไม่มีตัว Quick Release อะที่จะเปลี่ยนสลับเร็ว ก็เลยซื้อตัวนี้มาใช้แทนนะครับ ราคา เจ็ดสิบ กว่าบาทนะ ก็ผมก็งงนะ ว่าราคา เจ็ดสิบ กว่าบาทมันได้ขาตั้งไมค์เหรอวะนะครับ ก็เลยลองสั่งมาดู ก็แกะข้างในก็จะได้มา สาม ชิ้นนะครับ คือแท่นรองนะครับ แล้วก็เจ้าที่จับไมค์ dynamic อย่างนี้ แล้วก็เสามันนะครับ ทั้ง สาม อย่างนี้เนี่ยเป็นพลาสติกนะครับที่เอ่อต้องบอกว่าตามราคาแหละครับ อ่าเนี่ยความยาวของเสานะครับ ประมาณ ยี่สิบห้า เซนติเมตรนะครับ อ่า ขันเข้าไปที่ฐานนะ อ้าว หล่น เนี่ยถ้าหล่นลงไปนะ ความซวยก็คือว่ามันพอดีกันเลยอ่ะ มันเอาออกลำบากก็ต้องขันออกมาใหม่นะ เอาเสามาใหม่ แล้วก็ต้องเอาอะไรไปจิ้มด้านหลังของมันนะครับ เช่นใช้ปากกาดันออกมาเหมือนเดิม อ่า แต่ถ้าเราใส่กับไม้แล้วคงไม่มีปัญหาอะไร อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเกลียวตรงนี้ผมขันยังไงนะ มันก็ไม่สุดนะ ก็จะเหลืออยู่ ประเด็นต่อมานะครับ มันจะเป็นไซส์ ผมจำไซส์ไม่ได้นะ เราก็ต้องเอาแหวนอะแดปเตอร์ตัวนี้เนี่ยมาเพิ่มขนาดนะครับ ให้เข้ากับขาไมค์เราได้ แต่จริงๆแล้วมันเป็นไซส์เดียวกับตัวไมค์ arm แหละนะครับ แล้วก็บิดขันเข้าไปนะครับ แค่นี้เราก็ทำให้ไมค์เราสูงขึ้นมาได้แล้ว ด้วยราคาไม่ถึงร้อยบาทนะครับ แต่ว่ามันก็จะนั่นแหละ มันไม่ใช่เหล็กนะ มันก็ก้องแก๊งหน่อยแหละ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครอยากได้ไอเดียเพิ่มความสูงของไมค์นะครับ อ่า ก็ใช้ได้ครับผม